นี่คือตัวละครใหม่จอมโจรผู้ลึกลับปรากฏกาย จอมโจรอลิสนะครับผม อ่า เป็นตัวละครใหม่ในเกม Staeseed Asniatrigger นะฮะ ก็เราจะมาทำการสุ่มหาเธอนะครับผม อ่า ก็จะสุ่มไปสักร้อยโลแล้วกันนะ กะว่าร้อยโลจะได้กี่ตัวกันนะครับผม หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ มาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะครับผม มาจัดไปเลย
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
มาครับผมโลแรก ยังไงฮะจังหวะนี้ โอ้โหโลแรกมันต้องมาเลยเปล่ายังนะยังยังยังไม่มา ใครนะ สีแดง ไม่ใช่นะ เหมือนหลุดเลทนะ เหมือนจะหลุดเลทนะ เหมือนจะหลุดเลทใช่ไหม ได้ใคร
これが最後。
เออ เรียบร้อยฮะ โลแรก ไม่เป็นไร ลุยต่อ โลที่สอง โอเค กดข้าม เกลือตรงๆเลย มา โลที่สาม สามสิบโล สี่สิบ ตกมาแล้ว เออ มาแล้วเปล่า ยัง เอ้ย เอส เอส เหมือนจะมาแล้วป่ะ เออ มันจะมาแล้ว เอาว่า
見届けてくださいね。
อ๋อ
ショーのクライマックスを。
<laughs> ได้แล้ว
人呼んで、怪盗エールです。
เอริส
よろしくお願いしますね、
ยืดคือ
先輩。
เออ เอาว่า ได้แล้วหนึ่งตัวครับผม มา ลุยต่อ โลที่เท่าไหร่นะ โลที่สี่สิบใช่ปะ ไม่รู้ ลืมแล้ว เฮ้ย ยังไงฮะ ยังไง เอ้ย เอ๊ะ สี เอ้ย เหมือนจะมาต่อปะ ใช่ปะ เหมือนจะมาต่อนะ เอาอย่างเรื่อง ใช่ไหม โอเค ใช่ใช่ ไม่มานี่น่าแตกเลยนั้น
見届けてくださいね。ショーのクライマックスを。
เออ โอเค เรียบร้อยฮะ เอ้ย มา อ่า เรียบร้อยครับ หนึ่งโต อ้าว หมดแล้วเหรอ นี่เราสุ่มเพลินไปหน่อยเหรอ <chuckles> โอ้ เรียบร้อยครับหมด <chuckles> สุดท้ายก็สุ่มเพลินไปหน่อย บ้าเอ๋ย สุ่มเพลินไปหน่อย แม่กะว่าจะสุ่ม นี่เหมาสุ่มเพชรแบบไม่ยั้งมือเลย โอเค มา โอ้ยไม่เอา สรุปผลประกอบการ
この剣にかけて勝利を。
เราได้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็นี่มาได้มาทั้งหมด ห้าตัวพอดี ปิ๊ะๆ อืม
マジックショーの開幕です。
เรียบร้อยนะครับ มา เดี๋ยวขอปั้นนิดนึง เดี๋ยวมา อ้อ เออ ใช่ เดี๋ยวเราไปสุ่มการ์ดหาตัว หาการ์ดก่อน หาการ์ดก่อน มา เออ มา มีการ์ดสิบสามใบจะได้ ได้อยู่แล้วแหละ การ์ดหาง่าย โอเค มา จัดไป มา ตัวแรก ได้ใครอ่ะ หลุดนะ นี้เฟย่า ไอ้การ์ด โอเค อันนี้ ลาโฮ ใช่ไหม ไม่รู้ออกเสียงถูกป่ะนะ เอ๊ะ ไม่รู้ เออ เหมือนจะ อ่า โอเค นี่ ฮารุน่า ไม่ใช่ อ่า เฟย่าอีกเช่นเคย อ่า ยังไม่มานะ อันนี้เฟย่า โอเค โอ้โห เฟย่า เออ โอเค หลุดไม่หยุด หลุดไม่ยั้ง โอ้โห เหมือนจะหลุดนะ เหมือนจะตั้งไปแล้วนี่นา เหมือนจะยังไม่มานะ โลที่สองนะ เออ ขอแบบเร็วๆเลย อ่า แพทริเซีย เฟย่า เซีย แพทริเซีย แพทริเซีย เฟย่า โอ้โห เฟย่า ไอตา เซีย เฮ้ย <chuckles> อันนี้ ได้แต่การ์ดของซ้ำเลยนี่หว่า แต่มันก็ได้อะแหละ ไปอัพตัวได้ ไออัพการ์ด แต่มันไม่เชิงว่าการ์ด ต้องเรียกว่าเป็นปลั๊ก ปลั๊กตัวละครอะไรนั้นนะ เออ ต้องมาแล้วที่ของไอริน ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเธอ ไม่ใช่ของเธอ ไม่ใช่เธอ <chuckles> ไม่ใช่ ชิก้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่จริง มาสัก เฮ้ย ตั้ง <laughs> ไม่โผล่อะไรสักการ์ดเลยเหรอ ขอสักการ์ดหนึ่งดิ ขอการ์ดนิด ขอการ์ด ขอการ์ดตัวมันหน่อยหนึ่งดิ ก็ตั้งไว้แล้วนี่นา นี่ใครอ่ะ ยังไม่เคยได้ อ๋อ คนนี้ อ่า โอเค อันนี้การ์ดใหม่ โอเค ถือว่ารับได้ รับได้ แพทริเซีย นี่ใครอ่ะ อ๋อ เฮเลนา ไม่ใช่ ไม่รู้ อ๋อ ลืมชื่อ เฮโลนาใช่ไหม หรือว่าเฮเลนวะ เออ เฮเลน เฮเลน ใช่ใช่ โอเค ไม่ใช่ ไอตาเดีย อันนี้ใครอ่ะ ใครอ่ะ อ๋อ ได้แล้ว ไอริ ไม่ใช่ไอริ <laughs> ไอริน ใช่ไหม ไม่รู้ ออกเสียงไม่ ไม่ถูกสักอย่างเลย โอ้โอเค ได้แล้วหนึ่ง โอเค เซีย โอเค สองใบ สุดยอด สุดโคตร เอ้ย เซียอีกแล้ว โอเค เหมือนจะไม่ โอเค อย่างน้อยก็พอรับได้แหละนะ โอเคมา ขออีกโลนึง โลสุดท้าย มา จังหวะนี้ ไม่ หมดยัง ยังไม่หมดก็ส้มต่อดิ รออะไรอ่ะ ออก ออกผิด มั่วไปหมด โอเค อ่ะ ยังมีอีกเหรอ มีอีกก็สุ่มอีกนะ อ่ะ โลสุดท้ายจริงๆแหละ เออ เออ สุดยอดมาก เออ อันนี้ใครอ่ะ อ๋อ คนนี้ แพทริเซีย แพทริเซีย โอเค กดรัวแบบบ้าคลั่ง เซีย อันนี้ใครอ่ะ อ๋อ แท้งคนนั้น อ่า ชื่ออะไรไม่รู้ ลืม <laughs> โอเค ได้ไอรีมา ไม่ใช่ไอรี เอ ไอรี ไม่รู้ ออกเสียงถูกไอผิด เอาเลย ไปหมดแล้ว โอเค ชื่นใจขึ้นเยอะเลย มาเรียบร้อยมา อ่า เดี๋ยวผมอัพตัวละครแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาดูกันทีเดียวเลยนะกันนะ ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวละครใหม่อย่างจอมโจรไอรีนะฮะ น้องไอรีก็ได้พลังอยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อย โอ้โห เลขสวยมากนะครับผม อ่า ส่วนเหรียญตราที่ผมได้ก็จะเป็นอันนี้ก่อนนะครับผม ซึ่งจริงๆอยากได้เป็นค่าหลบหลีกนะสำหรับช่อง ช่องนี้นะ ซึ่งแต่ว่าการ์ดเอที่ใช้ทำเหรียญหมด <laughs> ต้องไปหาฟาร์มก่อนนะ <laughs> รีหาค่าไม่ได้เลยนะ นะครับผมส่วน ตัวนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะครับผมในทางด้าน skill ก็จะเป็น อ่าตัวล้วงนะครับผม อ่าก็จะมีค่าก่อสร้างความเสียหายบาบาบา skill ละเอียดเยอะมากนะฮะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวละครใหม่ น้อง ไอ รินะครับผมอ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ